เอาล่ะ สวัสดีครับ เปิดคลิปมาแล้วก็มาอยู่กันที่ Toy Factory เลยนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาหลักของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมได้คำแนะนำจากเพื่อนๆนะครับ ที่มาคอมเมนต์ว่าจุดฟาร์ม Cruiser เนี่ยมันมีนะครับ แต่ว่าเป็น sniper ที่ต้องใช้ Sharpshooter เท่านั้นนะครับ ในการเก็บเลเวลนะครับ เดี๋ยวผมฆ่าอีนี่ก่อนนะ <laughs> โอเค ก็ ผมก็ลองมาวิ่งหานะครับ ตามจุดที่เพื่อนๆเคยบอกเคยแนะนำนะครับ โอเค ผมเจอจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะ บริเวณนี้เนี่ยจะมี Cruiser อยู่ตรงนี้กองหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่บนบันไดนี้อีกกองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบตึงให้เพื่อนๆดูก่อนละกัน แล้วก็อาจจะต้องมีการ test เพื่อแจม Cruiser ให้เพื่อนๆเห็นเล็กน้อยนะครับ อ่ะ นี่นะ ประมาณนี้เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ โอเค ตรงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวละครเราก็จะวิ่งมาชาร์จตรงนี้อีกหนึ่ง หรือเพื่อนๆตั้งแบบนี้เลยก็ได้ครับ เนี่ยนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ต้องขอโทษเพื่อนคนนี้ที่ฟาร์มอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมแค่มา test ให้ดูเฉยๆว่า มันเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น อัตโนมัติบางส่วนนะครับ โอเค ลุยกันเลย เดี๋ยวฆ่าอีนี่ก่อนนะครับ ไม่ได้แฮะ ชาร์ปข้างบนได้ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ต้องรวบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันกระจายใช่ไหม เดี๋ยวทำให้มันอยู่ใกล้ๆก่อนดูว่ามันจะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นการแบบว่าต่อสู้อัตโนมัติแบบนี้ มันก็จะมีการเดินเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ ก็คือสลับบนล่างนะครับ โอเค ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณสักประมาณเลข 11 แล้วกันนะครับ เลข 11 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมหาเจอนะครับ ที่ซึ่งได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆเช่นกันนะครับ สักครู่เดียว จุดที่2นะครับ ที่ผมเจอนะครับเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ บริเวณ 9 นาฬิกานะครับ จะมี Cruiser เกิด 2 กอง แล้วก็มีชีเพชร1ตัวนะครับ เรากดเลือกตีทั้งหมดไปเลย เพราะว่า Cruiser ไม่เท่าไหร่หรอก แต่อีเนี่ยน่ารำคาญนะครับ มันจะเกิดตลอดด้วยทีเนี้ยเพื่อนๆที่ จะปล่อยบอทฟาร์มก็ รำคาญกับมันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะชาร์ปได้2กองนะ เดี๋ยวผมไปดึงมาก่อน น่ารำคาญมาก โอเค กองแรกเรียบร้อย นี่นะครับ มันก็จะเดินเล็กน้อยนะครับ ไปมาระหว่าง 2 กองนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ เรียกว่า ก็ยังมีจุดฟาร์มให้เรานะครับ ก็ถือว่ายังดี แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกแหละ มีอีเนี่ยตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ก็เคลียร์กับมันเองละกันนะครับ โอเค จุดฟาร์มที่2นะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆ บริเวณ 9 นาฬิกานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองมาดูกันแล้วกันนะครับ ก็จุดอื่นผมก็ยังไม่ค่อยเดินหาเท่าไหร่นะครับ เจอแค่ 2 จุดนี้เท่านั้นเอง โอเค ประมาณนี้นะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี drop การ์ดกันไวๆนะครับ มาพร้อมแล้วนะ เอาเลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ ในวันที่ 28 เดือน 11 นี้นะครับ 1 วันนะครับ ก่อนที่จะมีการอัปเดตใหญ่ในวันพรุ่งนี้วันที่ 29 นะครับ ซึ่งจะมีการนำคลาส 3 เข้ามานะครับ ก็ เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยก็ตื่นเต้นและเตรียมตัวนะครับที่จะนะครับ แต่ว่าได้เล่นอะไรใหม่ๆกันสักทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในวันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับการเตรียมตัวสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับ สายเติมน้อยนะครับ ที่ มีตังแต่ไม่เติมนะครับ หรือ มีตังแต่ตังอยู่กับแฟนนะครับ <laughs> นะประมาณนั้นเป็นสายลำบากนะครับ ว่าเราจะสามารถเล่นต่อได้ไหม เราจะเล่นยังไงหรือว่า หลังจากเปลี่ยนอาชีพไปแล้ว เปลี่ยนดีไหม เปลี่ยนแล้วใช้ชีวิตยังไงต่อนะครับ ทั้งนี้นะครับ ผมจะพูดในมุมมองของผมนะครับ เพื่อต้องเกริ่นไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเกิดดราม่าขึ้นมานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวละครของผมเนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครสายฟรีแบบ 100% เลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะพูดในสิ่งที่สายฟรีเป็นนะครับ และในสิ่งที่สายฟรีเขาต้องเจอนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวทีนี้เนี่ยจะให้ดูยอด rebate ของผมก่อนนะครับ เพื่อนๆว่า นี่นะครับ ยอดเติมเป็น0นะครับสำหรับตัวละครของน้องวัดก้าตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ติดตามกันมานานนะครับสายฟรีทั้งหลายแหล่นะครับ หรือสายเติมน้อยนะครับ ก็ออกมาแสดงตัวกันหน่อยนะครับ ว่าเราอยู่กันมานานแล้ว แล้วทุกวันนี้คุณยังเล่นอยู่ไหมนะ คุณเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ว่าเพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไป เสวนากันเลยดีกว่าปะ สำหรับการเตรียมตัวของสายฟรีนะครับในวันพรุ่งนี้นะ ก็มีเพื่อนๆนะครับ หลายคนถามว่าผมจะเปลี่ยนอาชีพไหมหรือว่าจะย้ายอาชีพไหมหรือว่าจะย้ายไปคลาส3ไหมก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราเล่นเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยแบบน้อยมากๆนะครับไม่ถึงปานกลางนะ การเปลี่ยนอาชีพไปเล่นคลาส3เนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้เรา สนุกได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่ามันจะทำให้ความสนุกของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าสายฟรีเนี่ยทรัพยากรมันจำกัดอยู่แล้วใช่ไหม มันมีข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างวันนี้เนี่ยนะครับ มีแพ็คนี้เด้งเข้ามาอ่ะ Holiday Pack เนี่ยผมบอกเลยว่าแพ็คนี้เนี่ยดีมาก ๆ เลยนะครับ ได้เฟืองแดงด้วย แล้วก็ได้ขนนกแดงดำทั้งหมด 30 อันเป็นเวลา 3 วัน แต่สายฟรีไม่เติม <laughs> ใช่ไหมฮะ แล้วคือปกติเพื่อนๆจะเห็นข้างบนเนี่ยแบบตอน 10 โมงนะครับ มันจะมีแพ็คเด้งขึ้นมานะครับ แพ็คขั้นต่ำเนี่ยคุ้มๆเนี่ย35 บาทหรือ 69 บาท เราก็ยังไม่เติมกันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ คือคนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ผมตั้งใจไว้แล้วว่าตัวละครตัวนี้นะครับ ผมจะเล่นให้เป็นสายฟรีแบบ 100%และตลอดไป หรือจนกว่านะครับจะมีสปอนเซอร์เข้ามานะ เออ แบบนั้นดีกว่านะครับ เพราะว่าคือเพื่อนๆที่เขาเล่นสายฟรีเขาก็ต้องการไกด์ต้องการแนวทางใช่ไหม แล้วผมก็คิดว่าผมเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนได้นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าคลาส3เข้ามาผมก็จะย้ายไปเล่นคลาส3เหมือนกัน แต่ผมจะไม่เปลี่ยนอาชีพนะครับ ผมจะไปเล่นสายหมาแหละที่มีหมานะครับ ไม่สามารถขึ้นรูปให้ดูได้นะครับ เพื่อนๆต้องขออภัยด้วย ก็คือจะย้ายไปนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะโดนรีวิวว่ากากมาก หรือว่าเก่งสู้อาชีพอื่นไม่ได้ หรืออะไรก็ตามนะครับ ทีเนี้ยที่ย้ายไปนะครับ เพราะว่าต่อให้มันเก่งสู้คนอื่นไม่ได้ สู้อาชีพอื่นไม่ได้ แต่ผมก็คิดว่าเราเล่นของเราอะเราสนุกของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ และทีเนี้ยถ้าเราไม่ย้ายไปใช่ไหมไอ้ bonus job ตรงนี้นะครับ มันก็จะตันอยู่แค่นี้เลย ซึ่งถ้าเราย้ายไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเปิดอีกนะครับ ถ้าเราย้ายถ้าเราไม่ย้ายนะ เราก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าเราย้ายเราก็จะได้stat อย่างที่เราเคยได้มาจนถึงตอนเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ได้ลองอาชีพใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ ๆ ด้วย ทีนี้มาดูผมสำหรับผมไม่พูดถึงอาชีพอื่นแล้วกันนะครับ ผมจะพูดเป็นกลางและรวมๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นอาชีพอื่นๆนะครับ อย่างเช่น มีหลายคนนะครับผมเห็นเพื่อนที่ผมไปตี้มาเขาก็ย้ายพ่อค้ารอแล้วเตรียมที่จะเล่นอะไรอะไอหุ่นยนต์น่ะใช่ไหมอะไรประมาณนั้น หรือบางคนก็นู่นอาชีพยอดฮิตเลยนะครับ Rune Knight ที่ขี่มังกรใช่ไหมคือหลาย ๆ คนเขาเตรียมตัวที่จะย้ายไปอาชีพที่เขาต้องการกันแล้วนะครับ แต่สำหรับสายฟรีนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าย้ายไปเหนื่อยแน่นอน เราต้องทำของใหม่ หมายถึงว่าย้ายไปอีกอาชีพหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับ sniper หรืออาชีพเดิมของตัวเองนะครับ เราต้องทำของใหม่ใช่ไหม เราต้องหาเฟืองหานู่นนี่นั่น แม้แต่ประดับที่ใช่ไหมคือมันค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยที่เราจะแบบว่าย้ายไปแล้วปั้นตัวให้เก่งได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาและใช้ทรัพยากรพอสมควรนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าอาชีพคลาส3เข้ามา ผมเองก็จะเล่น แต่ว่าจะไม่ย้ายให้มันโดดไปอาชีพอื่นเลย เพราะขี้เกียจทำของนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเค ในเรื่องของการย้ายอาชีพประมาณนี้นะครับ และทีนี้ ถ้าเราจะย้ายคลาส3เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง คือเพื่อนๆก็ต้องเล่นได้ถึงเลเวล100นะครับ ตอนนี้ผม104แล้วนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้เก็บเลเวลอีกนิดนึงนะครับเนี่ย ค่า status ของผมเนี่ยก็จะ105แล้วนะครับ ไม่นานไม่นาน แล้วก็เมื่อพอเวลาที่ quest เปลี่ยนอาชีพมันมาถึงใช่ไหมครับ แล้วก็ไปนั่นน่ะตามนั้นเลยขอแค่เราเลเวล100ขึ้นมาก็พอแล้ว ทีนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ได้ทำการดองของเอาไว้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ของที่ดองนะครับที่ผมดองไว้โอเคไม่ตัวเนี้ยตัววอดก้านะครับ ก็จะเป็นแบบว่าตัวละครที่ไม่ค่อยได้เล่นกิจกรรมอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับ ในอย่างเช่นพวก Guild League Guild War Time Space อะไรอย่างเงี้ยก็คือต่อให้เล่นนะครับ ก็จะไม่ได้ของเยอะ เพราะว่าทั้งกิลผมลุยอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Guild League Time Space หรืออะไรก็ตามมันก็จะได้คะแนนน้อยนะครับ ทีนี้ที่ผมดองไว้ก็จะเป็นพวกกล่องพวกนี้นะครับ ที่เรียกว่าไงดี เมื่อมีคลาส3เข้ามา มันจะมีของบางอย่างนะครับ ที่ได้จากกล่องนี้เพิ่มขึ้นมา อย่างสมมุติว่าเราเปิดกล่องนี้ในปกติเราได้ของแค่ 5 อย่าง ได้ของ 5 อย่างใช่ไหม เป็น A B C D E อะไรประมาณนี้ ในเมื่อคลาส3เข้ามาเมื่อเราเปิดกล่องนี้มันน่าอาจจะนะครับ สมมุติว่ามันจะเพิ่มเป็น 7 อย่างเป็น A B C D E แล้วก็เพิ่ม F กับ G ขึ้นมานะฮะ ซึ่งเป็นของที่ต้องใช้ในอาชีพคลาส3ด้วย ผมก็พยายามดองเท่าที่ผมจะดองได้นะครับ ผมก็มีแค่นี้แหละ รางวัล Guild League รางวัล Time Space รางวัล Guild Expedition อะไรประมาณนี้นะครับ 3 อย่างที่ผมจะสามารถดองได้ ส่วนไอ้กล่องเงินพวกนี้เนี่ยก็เป็น challenge ส่วนตัวของผมเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมาดองพวกนี้ตามผมนะครับ ทีนี้คนที่ไม่ได้ดองนะครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ มันก็จะทำให้เราเสียเวลาในการเก็บของพวกนี้เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย อันนี้เฟืองนี้ก็ดองนะครับ ไอไข่เปิดเฟืองแดงอันนี้นะครับ เพราะว่าพอเราย้ายไปคลาส3ใช่ไหม มันจะมีเฟืองบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมดองไว้ตั้งแต่กิจกรรมก่อนหน้า Sky City แล้วนะครับ ก็นี่คือปริมาณเท่าที่สายฟรีคนหนึ่งจะดองไว้ได้ที่จะหามาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดองก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ เราช้ากว่าคนอื่น แต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเราเล่นไม่ได้นะครับ ทีนี้ส่วนเรื่องของที่มันเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะไปดูสตรีมเมอร์ท่านอื่นนะครับ อย่างเช่น 4EM หรือจุงโกะอะไรอย่างนี้ที่เขาเคยพูดเอาไว้ก็ได้นะครับ ผมก็จะมาพูดในมุมของผมเท่านั้นเอง โอเค ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับมาเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครของผมให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ นี่คือใน part ของของสวมใส่ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ดวงด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ ความอดทนอย่างมากด้วยนะครับ ในการที่จะแบบว่าหาของอย่างหนึ่งมาตีให้มันขึ้นไปแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในการตีบวกก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องการ์ดหรืออะไรพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะรู้กัน ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าอันไหนใส่อะไรยังไงที่ไม่รู้จริงๆเนี่ยนะครับหรือเป็นผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับก็มาเม้นไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบแล้วก็ไปช่วยเหลือเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับโอเค เมื่อเรามีของประมาณนี้นะครับ ถามว่า มันลำบากไหมที่จะไปเล่น ผมว่าไม่ลำบากนะครับ เพื่อนๆสายฟรีที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมทำ channel แรกๆทำคลิปแรกๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ ถ้ายังเล่นอยู่นะครับ ผมก็เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องโหดกว่าผมมากๆแน่ๆนะครับ ทีนี้ค่าพลังของผมในตอนนี้นะครับก็คือ 340,000นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมค่าพลังเพิ่งจะ 300,000 ต้นๆเนี่ยนะครับ มีเพื่อนๆเคยแวะเข้ามาคุยกับผมว่าเนี่ยตอนนี้ผมพลัง 360,000 แล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ถ้าเขายังเล่นอยู่ เขาก็น่าจะเกือบเกือบ 400,000 แล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นใหม่และมีโอกาสได้ดูคลิปผมนะครับ ก็ ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้จูงใจใครให้มาเป็นเล่นเป็นสายฟรีเหมือนผมนะครับ แต่ว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจจะเติม อยากจะเติมน้อยนะครับ ก็นะฮะผมไม่การเติมเกมเนี่ยเป็นการสนับสนุนเกมอย่างหนึ่งอยู่แล้ว แล้วคนที่เติมเกมนะครับ หรือเป็นวาฬหรือไม่ใช่วาฬก็ตามนะครับเขาก็เรียกว่าไงเดีย เขาก็สนับสนุนเกมแทนเราให้เรามีเกมเล่นนะครับ เพราะงั้นนะครับ เวลาเราได้อะไรดีๆมาก็อย่าไปขิงเขาเยอะนะฮะ เดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอานะครับ โอเค เพื่อนๆป่ะ เดี๋ยวไปพูดคุยกันเรื่องต่อไปกันดีกว่านะครับ มาทีนี้มาพูดถึงในมุมมองของอาชีพ sniper กันบ้างนะครับ ตามความเห็นของผมนะครับ เพื่อนๆก็ ยังไม่รู้ว่ามันจะกากหรือมันจะเก่งมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราเล่นสายฟรีนะครับ ตัวผมเนี่ยที่เล่นเป็นสายฟรีนะครับ ก็คือเก่งกับมอนไปอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าในมุมมองของการ PVP เนี่ยนะครับ มันไม่มีทางนะครับที่เราจะไปเอาชนะนะครับ ผู้เล่นที่เป็นสายเติมได้อย่างแน่นอนนะครับ มันมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างในเรื่องของขนนกบ้างรูปปั้นบ้าง อันนี้ก็คือผมเนี่ยใส่แบบงูงูปลาปลาไปนะครับ เอาเท่าที่ผมจะหาได้นะครับ ก็ยังมีแอบยัดขนนกขาวนะครับ ขนนกขาวเนี่ยก็คือไม่ได้เติมเลยนะครับ ได้จากกิจกรรมโอดินครับบ้างทอครับบ้างนะครับ ก็สะสมจนใส่มาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คืออยากจะบอกว่า ในมุมมองของ PVP นะครับ ผมจะบอกถึงตัวผมละกันว่าเวลาผมไปลงเล่น Time Space เอ้ยไม่ใช่อะไรอะ Guild Expedition อะไรประมาณนี้ Guild League อะไรประมาณนี้นะครับ พอลงผมลงไปปุ๊บผมก็ไปยิงคนอย่างเดียว ซึ่งตัววัดก้าเนี่ยนะครับก็ เอาเรื่องนะครับ ก็ยิงพวกแบบว่าเพื่อนๆที่อาชีพตัวบางๆได้ พอสมควรเลยนะครับ ก็พอจะได้แต้มอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ไปลงเล่นเป็นตัวหลักกิลหลักอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีที่ผมย้ายกิลไปอยู่กิลที่โตกว่านี้ก็เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าขนาดทุกวันนี้นะครับ เพื่อนๆเขาพลังจะไปจะ 400,000 กันแล้วนะครับ แล้วพลังผมประมาณ 340,000 เนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเนี่ยจูปิลอสเนี่ย4นะครับ ถ้ากดไปเนี่ยเขาไม่รับผมแน่นอนไม่เชื่อดูครับ นี่สมัครเข้าทีม นี่นะครับ มีแค่คนเดียวนะครับ เขาไม่รับผมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องการค่าพลังที่สูงพอสมควรที่จะช่วยทีมได้ใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเขาไม่รับผมเห็นไหมมันไม่ใช่ความผิดของเขานะครับ มันถูกแล้วนะครับเขาต้องการพลังที่ พอๆกัน หรือมากกว่าเพื่อที่ว่ามันจะไปด้วยกันได้ไกลกว่านั้นนั่นเอง แต่เพื่อนๆที่เล่นเป็นสายฟรีพลังน้อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปน้อยใจนะครับว่าเฮ้ยเขาไม่รับกูไม่ช่วยเหลือกันเลยไม่มีน้ำใจ มันไม่ใช่ความผิดของใครนะครับมันถ้ามันต้องมีคนนึงผิดนะครับ ก็ให้เป็นความผิดของเราแทนละกันที่พลังเราไม่ถึงที่เขาต้องการ เราเลยไม่เป็นที่ต้องการนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่เราก็เล่นของเราได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนคลาส3หรือเราไม่คลาส3เราก็สนุกของเราได้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพื่อนๆนะสู้ๆนะครับ สู้กันสู้กันไปด้วยกันนะครับโอเค ส่วนเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีมุมมองความเห็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับ อาชีพที่ตนเองเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายเติมน้อย หรือว่าสายฟรีที่เข้ามาคุยกันนะครับ เพื่อนๆก็มาแชร์ความเห็นกันหน่อยนะครับ ว่าเพื่อนๆนะครับมีมุมมองความคิดเห็นยังไงนะครับ กับการที่เรา จะว่ายังไงดีอะ เรา ย้ายเข้ามา คลาส3อะไรประมาณนี้นะครับ ว่าเพื่อนๆ มันจะเล่นยากไหมหรือเพื่อนๆ คิดว่าอาชีพไหนเราควรจะย้ายไปดี เราควรจะเล่นยังไงดีนะครับ ก็มาแชร์ความรู้มาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆนะส่วนตัวผมมองว่าคลาส3มานะครับสายฟรีควรจะย้ายไปเล่นนะครับ เพื่อความสนุกที่เพิ่มมากขึ้น ความแปลกใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถามว่ามันลำบากไหม เราเล่นสายฟรีมา มันลำบากตั้งแต่เราเลือกที่จะเล่นสายนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สั้นๆง่ายๆ เหมือนเป็นคลิปชวนคุยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง หรือชื่นชอบคลิปนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงด้วยการกดไลค์ กดติดตามหรืออะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาคุยกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปละ เจอกัน